สวัสดีทุกคนผมอยู่เคียคุณจะได้ไมค์ครา ก็ซิล่า
มันก็ไปแก้กูนะก็ตอนแรกกูนึกว่าจะแก้แบบว่ามึงไม่ใช่ไอ้หมีมึงเป็นสิงเอ้ยมึงเป็นไม่สิงโตมึงเป็นจระเข้มึงไม่ใช่หมีหมีป่าโหนึกว่าจะแก้กูสรุปไม่ทำตามกูโอ้ยโง่พอเลย
เอากูอยากเป็นกอซิล่าหรือมึง
<laughs> เอาโอเคโอเคนะแล้ววันนี้ครับก็เปิด Lucky Block Super Land กับ Lucky Block Lapis เองจริงๆทุกคนอาจจะบอกว่าไหน Super Land พี่จริงมันอ่านได้2ชื่อนะคือ Division กับ Super Land โอเคเนาะแล้ววันนี้นะครับก็มาสู้กับจระเข้จระเข้ใช่ไหมบอยถูกไหม
มันจะเคไม่อยู่ในน้ำ
เออว่ะเฮ้ยมันขึ้นบกได้มันขึ้นบกไม่ไงไม่เคยเห็นจระเข้อยู่บนบกเหรอ
แต่มันก็ต้องมีน้ำบ้านนี้ไม่มีน้ำเลย
เออมันไม่ต้องมีน้ำอะไรนี่น้ำมันแห้งเลยมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเรามาแลก lapis กันดีกว่า lapis ไม่ได้เปิดนานเราไม่ได้กล่องไม่คุ้นเลยไปอ้าวเออดีแล้วไม่ได้อะไร
หนึ่งสองสาม โอ้ แม่งไอ้กูสาห์ทำแบบมัน
โอเค แต่มึงเรียนแบบกูนะมึงขี้โกงป่ะเอาเฮ้ยได้แล้ว
เอาลูก
<laughs> แต่กูได้ของมึงว่ะไอ้เข้ไอ้กะเอาเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วบอย <laughs> อ้าว เออมึงไม่เอาของมึงเหรองั้นกูเอานะ
ไม่เอาก็แย่แล้วเมื่อกี้เสียค้างกูเลยไม่เห็น
เอา <laughs> เออมันน่าจะค้าง เอาไม่ได้หรือเปล่าแล้วทำไมมันว่างเปล่ามาอ้า
ยัง
เอา <laughs> เดี๋ยว
โอ้กินทุกอย่างเลยโอ้
จ้าอันนี้แอปเปิลทองโอ้โหแล้วกูได้รางรถไฟเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นฮะปลาได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยจระเข้บินได้
เออมึงบินได้เหรอ
จระเข้ไต่ได้เลย
อ๋อก็มึงถือนั่นอ๋อกูก็ไต่ได้นี่หว่ากูได้มาไต่ไม่จำกัดมาจากไหนวะ
โอ้ได้แต่ไม่จำกัดเหมือนกัน
เอาทุกคนอันนี้มัน craft ไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะอาจจะ craft ดาบได้ลอง craft ดาบดูก่อนก็ไม่ได้ เอาไอ้บอยกรอบมึงแสงมันติดไฟไอ้บอยเปิด
กูติดปะล่ะ
เอาออกมาเปิดฝนได้แล้วเอาฝนไม่ตกที่นี่อ๋อเป็นหิมะแทนไอ้ เผื่อนี้มันตีได้อ่ะอ๋อตีแล้วไม่เป็นไร
ขอตีหน้ามึงได้ปะ
เดี๋ยวค่อยตีเพราะกูยังไม่ได้เกาะถ้ากูได้เกาะค่อยไปไฟกันเอาไม่ใช่เกาะแล้วพูดผิดหมายถึงดาบไม่ใช่เกาะ <laughs> รอยกูได้ดาบก่อน
ไม่รออะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ได้เกาะมาแล้วเกาะเขียวใส่แล้วได้ เอ๊ะมึนหัวไหมอ๋อไม่น่ามึน
ต่อเกลียว
<laughs> เฮ้ย lucky block นี่มันจังเลยอันนี้ pickaxe เชื่อวะ อุ้ยคือแล้วได้มาขุดเร็วด้วย damage 7ขอลองตีหน่อยอ่ะ มันไม่ลอยนี่หว่าอ๋อมันแค่ขุดเร็วแต่มันไม่ลอยตีรัวช้าเกิน
โอ้ย
โอ้ยว้าย
โอ้ย
โอ้โหตอนแรกกูนึกว่าของหายของไม่สลับเอ้ยกูตายแล้วพี่เดี๋ยวกูจะรีบเดี๋ยวกูจะเปิดรัวแล้วเดี๋ยวกูจะได้ของมาแกล้งบ้างมันแกล้งกูเยอะแล้วไม่ไหวแล้วอันนี้ lucky บอย ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันมานานว้ายกูให้ไอ้นี่มึงอ่ะเอาไปเลยกูให้มึง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ให้เล่าเท่ากับแช่งนะเว้ย
<laughs> ไม่ใช่ potion ไหมล่ะเฮ้ย ไอ้บอยฆ่ามันดิทีนี้ไม่ช่วยกูฆ่าเออ ทำไมกูไม่ได้ของอะไรเลยวะเนี่ย
มึงมันกากเกินไป
โอ้โห มึงมีของให้กูไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ่ะ
เอ๊ะ
เอ
ทำไมตอนนั้นเป็นส่งไม่ได้หรอวะ
อดี บ่อน้ำทีนที เออแอปเปิ้ล อ่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ดอกไม้ <laughs> โอ๊ยกูชักจะไม่ไหวแล้วอันนี้เป็นแอปเปิ้ล มันก็คือเดียวกันหรือเปล่าวะเอ้าทำไมมันรวมกันไม่ได้อ่ะ
บางอันอาจจะเป็นรสหวานบางอันอาจจะเป็นรสเผ็ด
อ๋อมันเก็บได้แค่16อันก็คือเดียวกัน
ไม่มันอาจจะรสเผ็ดรสหวานไงมึงเคยกินปะเนี่ย
รถเห็นรถหวานป้ามึงสิอันนี้เป็นแร่แตกไฟได้ทุกคน
เอ้าผิดอะไรอ่ะทำไมต้องด่ากันด้วยแล้วผิดอะไร
มา อันนี้ดาบเฮ้ยเอามาเร็วมันเป็นไอ้นั่นที่มันอยู่ใต้ทะเลอะบอยไอ้ที่มันมีพลังใต้ทะเลเขาเรียกว่าไงนะ
ความแมนอะ
เออนั่นแหละนี่กูได้ดาบมาแล้วก็มงมาด้วยดูดิดูมงเป็นไงมงนี่กูใส่มงกุฎแล้วก็นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ไอ้ความแมนมันถืออะสอมเสียม
ส้มส้ม
<laughs> ซ่อมเออซ่อมแทงหน้ามึงอะเฮ้ยกูเริ่มได้ของแล้วเว้ย มีแววมีแววว้ายไอ้บอยของมันสลับ <laughs> อันนี้กูรู้ว่ามึงโยนเฮ้ยกินแอปเปิ้ลก่อน กินแอปเปิ้ลโอเคไม่ตายละเอ้ยเออไม่ตายไม่ตาย อันนี้เป็นซ่อม enchant ซ่อม enchant โอเค enchant เลยวะอ๋อได้อยู่มันปาได้ไหมปาไม่ได้โอ้ยผมรำคาญติดไฟมากเลยเนี่ย แต่คือแบบเราได้ emerald เยอะมากเลยบอยถ้าเรานับดีนะโอ้โหโอ้ยติดน้ำเอางี้ดีกว่าบอยของมันแบบมันออกน้อยมากเลยเดี๋ยวถ้าแบบโอ้ยกูได้ปีกมา ปีกกูหายเลย เดี๋ยวผมไม่เอาผมจะเสกปีกผมคืนไม่เอา
โอ้โกโกงว่ะโอ้
มึงทำปีกกูหายอ่ะ
นี่มึงทำของกูหายอ่ะ
ก็นั่นก็เรื่องของมึง
เอออันนี้ก็เรื่องของมึงกูไม่เสก
เฮ้ยกูเสกแล้วเสกปีกกูบินได้แล้วเว้ยกูเป็นอความแมนบินได้เฮ้ย ของสลับ จะรีบเปิดเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก็บอกกูเปิดช้าอีก
มึงก็เปิดช้าปกติแล้วป่ะวะ
เนี่ยกูรีบอยู่แล้วเพราะกูไม่ได้ขออะไรเนี่ยมึงได้อ้าว ไอ้บอยมึงดูดิวิ่งโคตรเร็วเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะมาตีกูไปเร็วบอยแล้วมึงบินได้ไหมบินได้ใช่ไหม
หรือไม่ได้
หรออันนี้เป็นบาเรีย
เออ
ไม่ใช่มันเฮ้ย มันจะมาหากูทำไมเนี่ยไอ้บอยไปหามาหาแต่กูเนี่ยอันนี้เป็นแร่ความแมน
ยัง เอาก็มึงเปิดได้มึงก็ต้องหามึงป่ะวะ
ว้าย อ้าวกูก็ไม่ตายด้วยมึงอะไรนักหนาไอ้ผีซอมบี้อ้าวกู บอย
ว่ะ
กูลืมไปว่ากูมีซ่อม damage 1,000แล้วกูก็ลืมใช้ตีมันแล้วกูก็หนีมัน
คนดูครับทุกคนคอมเมนต์ด่าเขาหน่อยเลยวิ
โอ๊ยกูลืมอ่ะผม craft เกราะอความแมนครบเซตเลยมาใส่ไปเลย
เอาใส่ไปเอาใส่ไปเลย
เออ โอ้โห ใส่แล้วมันก็สวยแต่ว่ามันบินไม่ได้มันต้องใส่ปีกด้วยทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าปีกมันจะแตกเร็วหรือเปล่าถ้าโดนตีอ่ะอันนี้เป็นอ๋อ lucky block กูมองเป็นแร่ความแมนก็มานี่เท่ดีนะสวยดีเสี่ยงโชคอันนี้เสี่ยงโชคของ lapis จะได้อะไรกัน อ้าวมันลงไปแล้วทุกคนแต่มันไม่ได้อะไรอ๋อปีกมันก็แตกยากเหมือนกันเมื่อกี้มึง damage ตีกูเท่าไหร่
โอ้ my god
ฮะ เมื่อกี้มึงเอา damage ตีกูเท่าไหร่ โอ้ย
ฮะ
damage ที่มึงตีกูเมื่อกี้เท่าไหร่
1010
1,010โอเคของกู1,020กูเยอะกว่า
แต่กูก็เอาดาบกากตีมึงก็ได้ปะ
ก็มึงเป็นคนบอกเองว่า1,000อ่ะ
อ้าวก็กูก็ไม่ใช่ดาบหลักกูปะดาบหลักกูเดี๋ยวกูดาบหลัก
โอ๊ยโอ้โห สลามยักษ์
แต่ตอนนี้มึงรู้แต่ตอนนี้รู้เปล่าว่าตอนนี้กูแบบโคตรแบบดีใจเลยเว้ย
ทำไม
ไม่บอก
อันนี้คือ
เพราะกูรู้สึกว่าแบบกูมีแค่นี้กูก็รู้สึกกูชนะแล้ว
อ๋อ อันนี้ตีได้ทุกคนในบอยถ้าตีแล้วเป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไรไหมบอย
ไม่เป็นไรนะ
ลอยเหรออันนี้มึงลอยเหรออ๋อ
กูบิน
แล้วมันทำอะไรได้เหรอวะมันแค่ตีได้เฉยโอ้โหไม่มีอะไรเลย
แกหมดยังอ่ะ
ไกลแล้วเดี๋ยวกูจะเสกเพิ่มเลยเนี่ยเราเปิดเร็วเกินไป
ไม่เอาไม่เสก
ไม่เอาก็ของมันได้น้อยอ่ะ
มันได้น้อยอะไรมึงก็แกล้งกูเลยแหม่ไม่ต้องพูด
โอ้ยคือเวลา
ไม่เสกไม่เสกเสกเลยเปล่า
มันเปิดเร็วเกินไปไงมันแบบคนดูยังไม่สู่ใจ
งั้นเปิดช้าเปิดช้าอ๋อ
อันนี้กูรีบเปิดรัวมากเลยเพราะว่าดูดิทุกคนของไม่มีเลยจริงๆไอ้พวกกล่อง lapis กับอี division เนี่ยมันมีของแล้วเดี๋ยวกูเปิดไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็น phoenix ก็คือจะไม่ผิดก็คือมันค้าแล้วมันจะใส่แล้วมันจะติดไฟทุกคนเพราะมันเป็นฟินก phoenix นกไฟอ่ะ
นกไฟก็คือมึงเป็นมึงเหมือนไฟปะ
อ้าวไม่ใช่เหรอเอาบอลไม่ติดไฟเหรอโอ้ยมีบัฟนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยคนดีเลยแหละ phoenix โอเค โอ้ยอ้าว slow ตกใจหมด get slow เฮ้ย
อย่าดีใจเยอะอย่าดีใจเยอะไปเชื่อกู
ไอ้บอย มึงได้แร่นี้ไหมอ่ะได้ยัง นี่คือแร่อะไร
ไม่ได้
ว้ายสลาบอีนี่ดิ มันเป็นแร่หินเหล็กไฟ แร่หินเหล็กไฟ อ่ะ อ๋อเป็นของไอ้นั่นเขาเรียกว่าไงนะ
ได้หมดแล้วนะได้หมดแล้วนะ
ป๊อปปูล่าไอ้คนที่ชื่อป๊อปอ่ะที่มันเล่นกับเจนอ่ะฝรั่งอ่ะอันนี้ดาบว้าวโอเคโอ้ยไอ้บอยกูติดไฟถอดรองเท้าออก อ่ะ
ถอดรองเท้า
โห โห ว้าว โอเคบอยไม่ต้องให้กล่องเพิ่มแล้วแค่นี้แหละ
ได้อะไรอ่ะ
ไม่บอกยุ่ง อันนี้รองเท้า
ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะอยากรู้ว่าอยากได้อะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งรองเท้าอ่ะอันไหนวะอ๋อรองเท้ากากกว่าทิ้งไปเลยเวลาวาอันนี้นกฟินิกซ์อีกแล้ว
ได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
เอ้ ยเดี๋ยว
อยากรู้อ่ะ
ครับด่าไปได้จะรู้ไปทำไม
เฮ้ยกูอยากรู
เป็น้เด็กเป็นเล็กไม่ต้องมายุ่งเรื่องผู้ใหญ่
ง่า
<laughs> มึงง่าเลยหมดแล้วหรือไง อันนี้เป็นแร่เอเยี่ยงใช่หรอวะ
ง่า
เดี๋ยวโอ้มันค้าไม่ได้
เฮ้ยบอกหน่อยได้อะไรอยากรู้
<laughs> ได้เลย
ง่า
ทีมันยังไม่บอกกูเลย
ง่า
อันนี้คืออะไรวะ
เราจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็ได้
ครับ อันนี้เป็นแร่ซุดอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโมแต่ครับของบอกกูมันคืออะไร
อ้าย
มึงมีอะไรโชว์กู
อ๋อแร่ซุดก็กากนี่หว่าโอ้แมว
โชว์กู
กูเหลือ5กล่องแล้ว ว้าว โอ้ย ไม่โชว์อย่ามายุ่งมึงไม่โชว์กูเลย
มึงโชว์กูดิ
เฮ้ย
มีอะไรอ่ะอยากเห็นได้อยากเห็นได้
เสียงช่วยกูก่อนเดี๋ยวกูบอก
อ่ะส่วนกันแหละ
อ่ะ อันนี้แร่ดำไม่บอกมึงหรอก
เอาแล้วนายโกหกเรานะนายเป็นคนโกหกเหรอ
เอ้ ยไอ้บอย
บอกมา
อันนี้เป็นแร่อ่ะแร่ม่วง
บอกมา
เอ้ยกูข้ามอยู่ไอ้แก้มดิ อ้าว
ยังไม่ทำอะไรเลยนะยังไม่
กู ใส่ก่อนแล้วเกมเด้งเลยโอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เกมหลุดไปเพราะว่าเราใส่เกาะสีม่วงให้คนก็คือเกาะต้องห้ามต่อไปศึกของบอสไอ้ต่อไปศึกที่เราสู้กับบอสแล้วทุกคนมาบอยพร้อมยัง
พร้อมละ
โอเคมา แล้วก็ พร้อมแล้วก็สู้บอสกันเลยมาจระเข้หมอบลงแล้วก็
โอ้
คานจระเข้มันคานหรือมันเดินวะบอยฮะ
นี่เนี่ย
คานใช่ไหม
มึงต้องไปถามมันว่ะ
ว้าย โห ทำไมผมติดไฟวะเพราะดาบนี่เหรอผมว่าผมไอ้นั่นแน่ๆเลย หมายถึงว่าแบบดาบมันทำให้บอสหายได้เลยงั้นกูต้องใช้ดาบใหม่ดาบนี้แทนดาบนี้ก็ถือแล้วติดไฟเหรอใช่วะเดี๋ยวก่อน หรือว่าจะเอาไปใส่เกาะก็อ๋อใช่ดาบนี้ถือแล้วติดไฟอ่ะมาอีกรอบอันนี้ผมใช้เป็นตีศูนย์ 1,000เอ้ยไม่ใช่ตีศูนย์ใส่ซ่อมเอ้ยซ้อนเอ้ยซ้อนซ้อนหรือซ่อมวะซ่อม <laughs> เอ๊ะบอย
เออมันสไลด์
ทำไมไม่หมอบอ่ะเดี๋ยว <coughs> มึงเป็นจระเข้มันเหลือไปเหรอไอ้บอส
เอาบางครั้งจระเข้เอาจริงไงเนี่ยเอาจริงแล้วจระเข้เอา
อ๋อเอาจริงก็เลยลุกขึ้นเมื่อกี้พี่ยังหมอบอยู่เลย โอ้ยถ้าผมใช้ดาบไม่ตีกับบอยมันอาจจะแบบบอยมันอาจจะกระเด็นไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งไม่ก็เกมบั๊กไปเลยกูเดานะ
ก็เปิดบาเดียดิ
อ๋อบาเลียได้ อ้าวโห ตีรัวมากจระเข้เอ้ย
นี่ไง
ไม่ใช่ตีรัวสิกัดรัว <laughs> มาก็ถือว่าจระเข้ชนะไปแล้วทุกคนมาบอยเข้ามาใกล้มาเปิดบาเลียเลยจ้ะพร้อมหรือยังศึกของเรา
พร้อมละ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็
มาดิวะ
มาเลยอ้าวโอ้โหกูลอยดิ่งอย่างสูง โอ๊ยโอ๊ย มึงทำอะไร
จะดูความเอาจริงถอดเกาะเลยปะล่ะถอดเกาะถอดบัฟเลยเปล่า
โอ๊ยแล้วผมลอยเพราะอะไรวะ กูตีโดนมาแล้ว หายไปไหนแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูจะหรอวะ
เพราะปั๊บดาบกูไง
โอ้โอ้โอ้ทีไอที่โอ้โอ้มึงรู้ไม่ก็เราอะไรกับแพ้เหรอนี่
โอ้ ไอ้มึงจะตีกูได้นะกล่องมึงแตกหมดแล้ว ไอ้ กูน่าจะกินแอปเปิ้ลกล่องกูแตกโอ้ กูกินแอปเปิ้ลไม่ทัน
อ่ะให้ดูนี่สิ่งที่กูบอกว่าถ้ามึงมีเหมือนกูมึงก็จะคงเสมอแต่ว่ามึงไม่มี
ไหน อ่ะอันนี้เหรอ ฮะ แล้วไงอ่ะ
ดูก่อนดิ
ก็กอดแดงอันนี้กูกินแอปเปิ้ลนี่กูก็กอดแดงเหมือนกันอ่ะมาลองกินดูอ่ะกินก่อน
เอาก็กินก็ของมึงมีวันหมดของกูไม่มีวันหมด
ของกูมันมีเวลา5 ที
ของกูไม่มีของกู infinity
ก็มึงถือตลอดไงมันเลยไม่ตายใช่ป่าวะอ่ะไม่ตายโอ้ยผมกินแอปเปิ้ลไม่ทันอ่ะคือไม่คิดว่ากรอบมันจะแตกเร็วโอ้ยกูโดนด่างวยเลย
เอาแล้วว่าตอนชุดที่มึงตีถือว่ามึงก็ทำดีแล้วแหละเพราะของกูสลับแล้วกูถือไม่ทันไงแต่ว่าแค่มึงพลาดแต่เดี๋ยวมึงตีใกล้
อ๋อ แม่งเอ้
กูตีไกล
ยเมื่อกี้ตอนที่ผมสั่นแล้วแบบปั๊บปั๊บมันหลุดมันแบบว่าแป๊บแป๊บโอ้โหเกือบจะชนะแล้วโอ้โหผมพลาดเองแหละ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ใต้ที่ฉันไว้เจอคลิปหน้าบาย